สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ มาแล้วสาวแจ๋มนะคะ หมอลำเกษตรกรนะคะ มื้อนี้มาเฝ้าเตาถ่านพี่น้องนะ เปิดปากเตาถ่าน แต่ว่ามื้อนี้นะคะ เอาไม้เข้านี่นะคะ โชว์ปูน <laughs> ฮูแปวแหย่ <laughs> มื้อนี้บ่มีเสียงลำเสียงแคนค่ะพี่น้องนะคะ เสียงแคนหายมื้อนี้นะคะ แต่ว่าคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเหมือนเดิมจ้า นี่นะคะ ปากเตา ผู้ใดสิเข้าถ้ำมาเด้อ นั่น คนอยู่ในถ้ำ <laughs> คนที่อยู่ในถ้ำนะ <laughs> เห็นตั้งแต่ดำคิมมิมคิมมิมนะคะพี่น้อง นะคะ นี่นะคะ เป็นเตานะคะ เตาใหญ่ เตาปั้นเองกับมือนะคะ หลังจากที่เฮาเปิดเอาเตานะคะ เปิดถ่านออกมาแล้วนะคะ บรรจุสอบได้แล้วเรียบร้อยนะคะ จั่งสิมาเอาไม้ลงใหม่นะคะพี่น้อง นี่นะคะ ฝากติดตามกันแล้วกันค่ะ ทางช่อง YouTube นะคะ สาวแจ๋มหมอลำเกษตรกรนะคะ อย่าลืมนี่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะคะ สิมาอัดคลิปนะคะ เสียงลำไปนำนะคะ ทำงานไปพร้อมกันแล้วกันเด้อนะคะ คิดฮอดแน่เด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดสาวหมอลำเกษตรกรหน้าแหล่ๆ จั่งซี้แน่นะคะ <laughs> ตากแดดหลายหน้าแหล่หน้ากำเนาะนะคะ อ้าว จั่งใดก็ฝากติดตามกันแล้วกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ฝากดวงใจรัวๆ ให้ด้วยนะคะ อุ้ย มื้อนี้แดดคักพี่น้อง มื้อนี้แดดแฮง นี่ แดดจ้าแฮงนะ สงสัยสิได้พุ้นละ เข้าบังแดดอยู่ในเตา <laughs> ขอยาดมสักหนึ่งหลอดนะคะ <laughs> สาวหมอลำจำได้กะแม่น ตอนซ้ำถามหาสามีกะแม่น พุ้นละ พุ้นละ <laughs> สาวหมอลำจำได้บ่ กว่าสิได้ลำพี่น้องเอ้ยนะคะ เข้าขี้เมียงหมดแล้ว หมอลำก็ได้ บ่ว่าผู้ใดดอก จักสิแหล่ จักสิก่ำ จักสิดำ จักสิหมองนั่นละนะคะ เอาเป็นว่าพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันเด้อนะคะ เดี๋ยวสิมาลำสู่ฟังค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องอย่าลืมติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวแจ๋มแน่ก็แล้วกันนะคะ พบกับสาวแจ๋มหมอลำเกษตรกรคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย